สวัสดีตอนบ่ายครับ พาพี่น้องมาปล่อยว่าวอีกุ้นครับ ใส่ลมฝนครับ ลมฝนกำลังมาครับ ฟ้ามืด ตอนนี้ก็ 4 โมงแล้วครับ ลมสีติงๆ เซียนสองชวนออกมาแล่นครับ มาจวดกับเซียนสองครับ อีกุ้นครับ จวดปะครับ เริ่มสีติงๆ แล้ว เดี๋ยวมาแล่นก็มาหนักกว่าเก่าครับ อีกุ้น จับมือหนึ่งก็หมุนธนูมือหนึ่งก่อน เซียนสองอยู่พุ้น อะไรวะ โอ้ <laughs> ไปแล้ว เกือบสัตว์บ่ทัน ไปแล้วครับ อีกุ้น ลมมีบ่ทางเทิง จวดแล้วครับ ลมบ่ค่อยส่งปานใด ลมยังบ่มาต่อเนื่องครับ ไปเบิ่งด้านหน้านำเซียนสองครับ ครับ เล่นลมดีขนาดครับ อีกุ้น ปิ้นลงเรียบร้อยครับ ลมหมุนบ่ หมุนลง เอ้า ฮึบ ลมก็มาเรื่อยๆ อยู่ครับ แล่นจะจ่อครับ เบิ่งลมก่อนครับ ปลายไม้กระเตงอยู่ อะไรบ่ อ้าว ธนูบ่ดัง ลง หมุนธนูบ่ดัง คือหมุนหัวลง ธนูบ่ดังซ้ำ อ้าว ดังแล้ว ปีกอ่อน ไว้แล่นลมเบาครับ อีกุ้น เซินดีขนาดครับ เบิ่งด้านหน้าครับ อันนี้เซียนสองกำลังหย่อนเชือกอยู่ครับ ติดลมบ่ ครับ ชัดแล้ว ธนูหกบ่ลั่นปานใด โอ้ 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 มาปลายตาลแล้ว จวดๆ แล้วครับ ย้อนแสงครับ เอ้า เข้าปลายตาลแล้ว ได้แล้ว บังปลายตาลครับ อยู่เจิดเจิดลั่น วิ่งเข้าแต่บ้านครับ ลั่นดีขนาดครับ ลมเบิดป่ะ ลมไปเชือกป่ะ เอาโฟกัสครับ ย้อนแสง ขาลงแล้ว คุ้มนี้บ่ย่านฝนครับ ไปครับ จวดนะครับ <laughs> ย่านแต่บ่มีลม มีลมเนี่ยบ่ย่านครับ ได้ธนูบ่ลั่นปานใด เอาธนูคันนั้นมาใส่ ตอนนี้บ่ เริ่ม 10 กว่าบ่ ธนูบ่ลั่น ว่าธนูคันนั้นเปลี่ยนที่เฮ็ดกลางคืนตอนนั้น
เออ แม่นๆ ตอนนี้เขาจะตก
จวดจวด ตอนนี้ลมก็พัดลงทางตะเวนตก ว่าวก็เข้าบ้านครับ อึบอึบ เล่นลมแล้ว ลมพังมาแล้ว ว่าวคือเป็นขึ้นนั่นน่ะ ลมหมุนดิน่ะ ลมหมุน ตั้งลำพันได้อยู่ ถึกลมหมุน ไปแล้ว ไปแล้ว จวด เออ มาชักกี่ดีลงแล้ว ขึ้นมาใหม่แล้ว โชว์ให้คนหวาดเสียวนำ หมุน <laughs> กลับลำได้ปะ จะปิ้น ดึงอยู่ โอ้ เล่นลมแต่คนหวาดเสียวนำแท้ ไปใส่แล้ว ลมเริ่มมาแรงแล้ว
ดูดิ ผ้ามันร้อนแค่ไหน นี่นะหาดู
190 190 โอ้ย 190 มาแล่นบัดนี้ ก้นกันนิ่งแล้ว ก้นติดลมแล้ว เดี๋ยวไปเอา 190 มาแล่นอีกหนึ่งดวงครับ ส่งท้ายฤดูกาลนะครับ ส่งท้ายฤดูกาลว่าวนะครับ ย้อนแสงแล้วนะครับ ว่าว
ว่าวนะครับฟู
โอ้
อันนั้นคือว่าวนะครับฟู
ว่าวนะครับฟู
ก็เราเด็บคุณดิ
ว้า